กราบสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เนาะจ้า เอก็มาเฮ็ดคลิปแบบว่า อยากจะขอบคุณเพื่อนที่ฝึกงานเนาะจ้าเนาะ เพิ่นมอบกระเช้าดอกไม้ให้เอเนาะ ด้วยความที่ว่าเอยังบ่ทันได้เรียนจบ เอบ่ทันได้ฝึกงานจบพี่น้อง ฝึกงานจบวันพฤหัสที่จะถึงนี้ แต่เพิ่นบอกว่าเพิ่นอยากให้เป็นแบบว่าดอกไม้แบบน่ารักมากพี่น้อง มื้อนี้เอสิมาแกะ เพราะว่าเพิ่นให้มาตั้งแต่มื้อวาน เอ้ย บ่แม่น เพิ่นให้มามื้อวันเสาร์ มื้อวันเสาร์เนาะ มื้อนี้วันจันทร์เอหยุด เพราะว่าเอไปฝึกงานเสาร์กับอาทิตย์เนาะ ดูความสวยก่อนพี่น้อง น่ารักมากเลย ขอบคุณเพื่อน เพื่อนก็ชื่อแอนยาเด้พี่น้อง ชื่อคืออันลูกสาวไอ้น้องมนเลย ชื่อเดียวกัน แอนยา พุ้นน่ะ อันนี้เนาะพี่น้อง ถามแน่ว่าแม่นดอกอันนั้นบ่ Don't forget me not บ่ แม่นบ่นี่ เอ๊ะ แม่นบ่ เนี่ย สวยมากเลย สีม่วงอ่อน ห้าแฉก เออ นางก็จับสีได้ถืกใจเอได้ เพราะว่าเอเป็นคนชอบสีม่วง อันนี้ก็สีม่วงพี่น้องนี่ สวยมากเลย อันนี้น้องก็จะแบบว่าน่าจะต้องได้รดน้ำเนาะพี่น้อง อาจจะต้องรดน้ำนิดนึง คือแบบว่าน่ารักมากเลย Jeg vil sige tak, jeg vil sige tak, Anja, tak for du give mig blomster. เป็นดอกไม้เนาะจ้ะ เอก็ฝากขอบคุณแอนยาเนาะที่เพิ่นให้ดอกไม้เอมา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะพี่น้อง ด้วยความที่แบบว่าเอไปฝึกงาน เพื่อนที่ร่วมงานเพิ่นก็แบบว่า ด้วยความที่เอมีปัญหาหลายอย่างในช่วงที่ฝึกงานเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าจะเป็นลุงที่บ่สำบายเนาะ มื้อนี้ก็บ่ค่อยดีดอก แต่ว่าเพิ่นก็อยากขับรถออกไป เพราะว่าเอบ่ได้ใช้รถ เพิ่นก็ขับรถไปกินกาแฟบ้านน้องสาว บ่ได้ไกลพี่น้อง ประมาณ 300-400 เมตร 300 เมตรนี่ล่ะ แต่ว่าลาวว่าลาววินว่าซั่น มื้อเช้านี้ เพิ่นว่าพอดีเอบ่ได้ใช้รถ เพิ่นก็เลยเอารถไปเนาะ เพิ่นว่าสิไปเติมน้ำมันรถให้เอนำ นั่นล่ะ อันนี้ก็คือแบบว่าด้วยความที่หลายๆ คนเขาใส่ใจเอมากๆ ในการฝึกงาน หลายๆ คนบ่ว่าจะเป็นเพื่อนที่รู้จักเอเนาะ ที่รู้จักกันสนิทกัน ที่เขารู้ว่าพ่อใหญ่บ่สำบาย ก็มีการถามข่าวมา โทรถามข่าวบ้าง ส่งข้อความมาถามข่าว เอาจริงๆ แล้วน่ะ คือถามว่าเมื่อยบ่ เอเมื่อยมากพี่น้อง เพราะว่าหยัง เพราะว่าตอนเนี้ยคืออาการของลุงก็คือ ลาวนอน ตอนนอนนำกันนี่ล่ะ นอนยามมื้อเช้านี่นะ ยามมื้อเช้าตื่นขึ้นมานี่นะ นอนตื่นขึ้นนี่นะ ลุงสิแบบว่าเปียก เพราะว่าเหงื่อออก เหงื่อออกนี่ที่นอนเปียกเลยพี่น้อง ที่นอนเปียก แล้วบัดนี้เอเพิ่งสั่งที่นอนมาใหม่ ที่นอนได้มามื้อวันศุกร์ที่ผ่านมา เอกับลูกชายก็ประกอบซอยกันจนว่าเสร็จเนาะจ้ะ แล้วก็มีเพื่อนลุงสองคนที่ยกเข้าบ้าน ยกซอยเข้าบ้านกับพนักงานเขา ที่เอาที่นอนมาส่งผู้หนึ่ง ได้ที่นอนใหม่มา ลาวว่านอนดี แต่ว่าก็คืออาการเปียก อาการ เขาเอิ้นว่าหยัง อาการของเหงื่อยังออก ยังออกปกติอยู่ ก็คือออกแบบเปียกแหมพี่น้อง เปียก คือตอนนี้เอมีผ้าห่มสามชุดสลับกัน มื้อนี้ตอนเช้าตื่นขึ้นมาปึ๊บ เอจะรื้อออก เอจะปู อันดับที่แรกเลยนี่คือปูที่นอนธรรมดา แล้วก็เอเอาผ้าปูแบบพิเศษแบบที่ว่าบ่ให้มันทะลุลงไปที่นอน มาปูทับ ตามด้วยผ้าเช็ดตัวผืนใหญ่ แล้วก็ตามด้วยผ้ารองอีกชั้นหนึ่ง เพราะว่าเป็นผ้ารองซับน้ำ ก็เลยแบบว่า ทุกอย่างที่เอเว้ามานี่คือว่าตอนเช้า ยามมื้อเช้าเอตื่นตี 5 ก่อนจะไปฝึกงานเนาะ เอต้องรื้อออกมาเอาไปตากชั้นบน เฮือนเฮาสิมีสองชั้น มีชั้นข้างล่าง แล้วก็ห้องนอน แล้วก็ชั้นบน บัดนี้ตอนนี้พวกเอนอนอยู่ชั้นล่าง เดี๋ยวมื้อหน้าเอสิพาเฮ็ดคลิปเบิ่งในบ้านเนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้บ้านบ่ทันได้เรียบร้อยก็เลยเอาไว้ก่อน เอต้องเอาผ้าห่ม ผ้าปูที่นอน ผ้าเช็ดตัวผืนใหญ่ แล้วก็ผ้าที่ว่าเอปูเพื่อซับเหงื่อเนี่ย ขึ้นไปตากชั้นบน แล้วอันที่ตากอยู่ชั้นบนก่อนนี่ เอสิเอาลงไปผึ่งไว้ห้องนอน มันเลยเป็นสามชุดแม่นบ่พี่น้อง อันที่ผึ่งอยู่ห้องนอนสิเอาลงมาผึ่งไว้ข้างล่าง เพื่อที่จะเตรียมใช้มื้อแลง บ่รู้ว่าพี่น้องเข้าใจเอบ่ มันเลยสิวนไปสามชั้นแหมพี่น้อง อันที่นอนตื่นยามมื้อเช้า ตอนเช้ามื้อนี้นะ มื้อนี้นะ เอก็แบกทุกอย่างขึ้นไปชั้นหนึ่ง เอาไปผึ่ง แล้วอันที่ตากอยู่ชั้นหนึ่งของมื้อวานนี่ เอาลงมาไว้ห้องนอน ห้องนอนเก่าที่เคยนอน เอามาผึ่ง มันสิมีอีกชั้นหนึ่งที่ผึ่งได้นะ เป็นเตียงเก่า มันสิมีสันเตียงนะ ก็ผึ่งได้ แล้วอันที่ตากอยู่ห้องนอนของมื้อวานนี่ เอาลงมาผึ่งไว้ห้องที่นอนปัจจุบัน ก็คือห้องข้างล่าง ก็ผึ่งไว้อีกทีหนึ่ง เพื่อที่แบบว่า มันต้องเฮ็ดแบบเนี้ย คันซั้นมันก็บ่แห้ง มันแห้งบ่ทัน เพราะว่าเหงื่อลาวออกเยอะมาก ตอนนี้น้ำหนักลุงก็ลด ตอนนี้เอน่ะอ้วนกว่าลุง ตอนนี้เอน่ะ 79 ลุง 77 น้ำหนัก 77 กิโล คือน้ำหนักลาวลดเยอะมาก คือเอาหยังให้กิน อันใดกินได้ก็ให้กิน อันใดบ่อยากกิน กินบ่ได้ เฮาก็บังคับบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ แนวเพิ่นอายุเยอะแล้ว เฮาก็บางเทื่อก็ บางอย่างก็ การที่เฮาใช้ คือมันบังคับกันบ่ได้ คือเอบังคับลุงบ่ได้ แต่มื้อเช้านี้เพิ่นขอกิน มันสิเป็นคือข้าวโอ๊ตเนาะ ถ้าบ้านเฮาก็เอเอิ้นเอาข้าวโอ๊ตแหละ แต่ว่าเอเป็นคนเฮ็ดเองเนาะ เป็นครั้งแรกที่เอได้เฮ็ดให้ลาวกิน เพิ่นขอเป็นนมกับอันข้าวโอ๊ตนี่ล่ะ ก็คนใส่น้ำ ต้มใส่หม้อน้อยๆ แล้วก็ข้าวโอ๊ตลง เอานมลง คนไปประมาณ 3-4 นาทีก็พอดีว่าซั่นว่า เอก็เฮ็ดให้กินมื้อเช้ากินอยู่ แล้วก็ แต่ก็คือมันก็บ่มีโปรตีนเนาะ มันบ่มีโปรตีน เพราะฉะนั้นก็เสริมด้วยโปรตีนแบบขวดอีกนะ ซึ่งแบบว่าตอนนี้ให้กินมื้อละสองขวด แต่ในอนาคตอาจจะเพิ่มเป็นสามขวด แต่รอเบิ่งก่อนว่า คือราคามันก็แพง แต่ว่าเอคิดว่าเอจะซื้อ เป็นคนซื้อเพิ่มเข้ามาเอง ให้ลุงซื้อสองขวดต่อมื้อ เอสิเป็นคนซื้ออีกขวดหนึ่งเพิ่มเข้ามา เพื่อที่แบบว่าบ่อยากให้ลาวน้ำหนักลดไปกว่านี้พี่น้อง ตอนนี้คือลุงผอมมาก ลุงก็บ่อยากออกกล้อง แล้วก็บ่ให้เอถ่ายรูป ซึ่งมันก็ เอก็เข้าใจได้อยู่ เพราะว่ามันก็เป็นปกติเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เวลา 9 โมง 9 โมงกว่า เอกินกาแฟยังทันเสร็จ แต่ลุงออกไปกินกาแฟบ้านน้อง เพิ่นบ่ได้กินกาแฟดอก เพิ่นเอาน้ำแอปเปิลติดไปเนาะ เนี่ย ขอบคุณมากๆ <laughs> ขอบคุณสำหรับดอกไม้นะ สวยมากเลย ช่วงนี้บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปปานใด แต่ว่าก็ยุ่งหลายๆ อย่างพี่น้อง เอก็ใกล้จบแล้ว เรียนใกล้จบแล้ว วันพฤหัสนี่ฝึกงานมื้อสุดท้ายเนาะ เพื่อนที่ทำงาน บ่ว่าจะเป็นทั้งเพื่อนที่ให้ดอกไม้มานี่ เพิ่นก็ เอถามเพิ่นเนาะ เอถามเพิ่นเองแหละว่าอยากกินเป็น เพราะว่ามื้อสุดท้ายน่ะ ปกติเอก็อยากได้ คิดว่าจะสั่งขนมไทยหรือหยังซี้ไปสู่หมู่กินเนาะ แต่ว่านางบอกว่าบ่เอาขนม ว่าซั่นว่าขอเป็นผัดน้ำมันหอย หมูหมักผัดน้ำมันหอย ว่าซั่นว่า เดี๋ยวสิเฮ็ดให้กิน เดี๋ยวเฮ็ดไป เพราะว่ามันก็บ่ได้เฮ็ดยากพี่น้อง แนวเฮาเฮ็ดถนัดอยู่แล้วนะ เฮ็ดง่าย บ่ได้เฮ็ดยากเนาะ ลูกสาวไฮดี้เนาะ มาเล่นกระจอกกระแจกอยู่นำหมู่นี่ล่ะ มื้อนี้ฝนตกจ้า อากาศข้างนอกฝนตกเนาะ นี่ล่ะพี่น้อง กะขอบคุณทุกคนที่ถามข่าวมา บ่ว่าจะเป็นทั้งใน YouTube บ่ว่าจะถามข่าวทั้งใน Facebook Messenger หรือข้อความ SMS หรือแม้กระทั่งโทรมาถามข่าวเรื่องลุงเรื่องหยังเนาะจ้ะ เอก็ขอบคุณ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ นี่ล่ะชีวิตเมียฝรั่ง เพราะว่าเฮามาอยู่ต่างบ้านต่างเมือง เฮาบ่มีพี่มีน้อง บ่มีผู้ใดเลย แต่ความโชคดีของเอคือว่าเอมีโอกาสได้เรียนสายดูแลคนแก่ จังหวะพอดีกับลุงต้องการความเอาใจใส่ ความต้องการการดูแล เอก็เลยได้ใช้วิชาความรู้ที่เรียนมา ที่อบรมมา ที่ไปนั่งเรียนมา แล้วก็ฝึกงานมานี่ เอามาใช้กับลุง แล้วเอก็คือ ข้อดีก็คือเอมีคนหลายคนที่ให้คำแนะนำ บ่ว่าจะเป็นเพื่อนคนที่ให้ดอกไม้นี่ เพิ่นก็แนะนำว่า ลองติดต่อไปศูนย์ซ่อยเหลือบ่ เขาสามารถซ่อยเหลือเฮาได้ในบางอย่างที่เฮาต้องการความซ่อยเหลือ เอก็เลยติดต่อไป มื้อนั้นนางพาเอเฮ็ดดอก พาโทรเข้าไปคุยกับเขา แล้วเพิ่นให้เขาไปเอาอันเบาะนั่งแหมพี่น้อง เบาะนั่ง เพราะว่าลุงอะซื้อเองอะหมดเงินหลายแล้วเด้ ซื้อเองหมดเงินหลายหลายบาทเติบ หลายพันบาทเติบ แต่ว่ามันก็บ่ดี เพราะฉะนั้นเอโทรเข้าไปขอเบาะนั่งพิเศษของทางอำเภอ เขาก็ให้ไปเอาซื่อๆเด้ บ่ได้เสียเงินเสียหยังเด้ ก็ให้ไปเอาซื่อๆ ดีๆ ก็เอามาลองนั่งเบิ่ง เพิ่นว่าดีบ่ดีจั่งใดก็ให้กลับ ให้ติดต่อเขามาใหม่จั่งซี้นะ ลุงก็ว่าลองเบิ่งซะก่อนจักหน่อยว่ามันดีรึบ่ดีเนาะ บ่อยากให้ลาวมีแผลกดทับ บ่อยากให้ลาวมีหลายๆอย่าง พี่น้อง มันเว้ายาก เพราะว่ามัน บางอย่างก็บ่ได้เป็นเรื่องที่ต้องเอามาคุยเนาะพี่น้องเนาะ บางอย่างเพราะฉะนั้นเอก็ต้องแยกแยะว่าอันใดคุยได้ อันใดคุยบ่ได้ อันใดลุงบ่ให้เว้า เอก็ต้องยอมรับก็คือบ่ได้เว้าเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ต้องทำความเข้าใจกันนิดนึงเนาะ นี่ล่ะ ชีวิตเมียฝรั่งในต่างแดน ในเมืองนอกที่บ่มีพี่มีน้อง เพราะฉะนั้นเฮาก็ต้องพยายามหาส่วนที่สามารถซ่อยเหลือเฮาได้เป็นบางจุดบางส่วนเนาะพี่น้องเนาะ ในภาคส่วนของทางอำเภอจั่งซี้ จั่งพ่อใหญ่เอลาวเป็นคนแก่วัยเกษียณ ก็คือต้องได้รับความซ่อยเหลือ ก็คือเขาก็ให้บริการทางนี้ แต่สำหรับเป็นคนป่วยทางอื่น หรือต้องการความซ่อยเหลือเรื่องอื่น บ่ว่าจะเป็นรถเข็นอิหยังซี้ ก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะ ตอนนี้พ่อใหญ่เอลาวบ่ได้ถึงขั้นต้องใช้รถเข็น แต่ลาวต้องการแค่เบาะนั่งที่เอามานั่ง นั่งกับเก้าอี้แบบนี้แหละพี่น้องเนี่ย เก้าอี้แบบนี้ เก้าอี้แบบนี้ แต่ต้องมีเบาะนั่ง เพื่อที่สิบ่ให้เกิดแผลกดทับเนาะจ้า แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าตามที่เอคุยกับลุง แล้วลุงก็ให้ความร่วมมือกับเอนี่คือ เอขอร้องให้ลาวนอนยามเว็น เพราะว่าจะได้บ่ต้องนั่งตลอด ลาวก็ไปนอนให้พี่น้อง ลาวก็ดี ลาวก็แบบ ลาวก็เฮ็ดตามกฎกติกาที่เฮาขอ เฮาคุยนำลาวเนาะ นี่ล่ะ ก็ดีอย่างหนึ่ง บางอย่างก็เว้ายาก บางอย่างก็เว้าง่าย ฝรั่งก็จั่งซี้พี่น้อง นี่ล่ะ มาเบิ่งดอกไม้นำเอแหน่ งาม สวยมากเลย สวยงามคือข่อยนี่ล่ะ <laughs> ดอกอันนี้ช่วงนี้เป็นเทศกาลเนาะพี่น้องเนาะ ฤดูใบไม้ผลิเนาะ ดอกไม้กำลังออกดอกเยอะแยะเลยตอนนี้ นี่ละจ้า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ไปโดนๆ เด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย